ครับ Android Auto Thailand นะฮะมารีวิวจอตรงรุ่นของ BMW E83 นะฮะรุ่นนี้พิเศษนะครับ ไม่มีระบบ AUX มานะฮะแต่เราก็ทำให้เสียงออกได้นะฮะเนี่ย ทำให้เสียงออกได้นะฮะ คอนโทรลพวงมาลัยสามารถใช้งานได้ปกติ นะครับเอาเรื่องนะครับคันนี้ทำยากอยู่ เพราะ AUX ไม่มีนะฮะกล้องหลังก็ ใส่เพิ่มนะฮะใส่กล้องหลังกล้องสั่งรุ่นนี้จะไม่หมุนตามพวงมาลัยนะฮะก็ถ้าเกิดไม่ใช่ระบบ AUX นะฮะ จะได้ประมาณนี้นะครับ กลับเกียร์นะฮะ ก็จะกลับนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถ ดูในส่วนของ ตัวนี้เป็นสเปคตัวท็อปนะฮะแรม8 แรม8 ROM 128นะฮะมาดูกันนะฮะสเปค ข้อมูลระบบมาฮะนี่วิธีการดูนะฮะ นี่ฮะแรม8 ROM 128นะครับ Android เวอร์ชัน13 นะครับ สเปคแท้นะครับของ HDM นะฮะ เราก็สามารถเล่นโหลดแอปต่างๆได้ แบบนี้เลยนะครับ ตั้ง EQ ได้ นะครับ ใช้งานง่ายมากนะฮะ สามารถใช้นำทางได้ นะครับเข้า Google Map ลื่นไหลนะจะเป็น CPU ตัวท็อป Snapdragon นะครับ ถ้าใครใช้ในส่วนของ BMW E83 นะฮะมาใส่จอตรงรุ่นของ HDM ตัวนี้ได้เลยฮะนี่สวยงามมากขนาด 12 นิ้วเลยนะครับ สวยงามสุดจริงนะฮะตัวนี้ โอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ